เอาเต้นออกกำลังกายนะ
เด้
อันนี้นะ ทุกคนกำลังงามเลยนะ
วิวพอดีพอดีเนาะ
พอดีเนาะ งามทั้งคนงามทั้งวิว
<laughs> ป้อนมาแล้วคุณ
นะป้อนจะ
เห็นไอ้สิ
เห็นนะเนาะ
อีสายแล้วบ่
เห็นแล้ว เห็นนะทุกคนเลยเอากำไร เอากราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ตอนนี้ก็หลังจากมาแต่คิวรถทุกคนในเฮากะมาหา ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็มาลิ้นแถวแคมป์ของทุกคนเป็นครั้งแรกนะที่คอยได้มาแถวนี้นะ
สบายดีทุกคน
เคยมาอยู่ปะ
ฮะ
เคยมาอยู่ปะ
ยังบ่เคยมาแถวนี้
ยังไม่เคยมาจักเธออยู่
แคมป์ของแถวพุ่นน่ะเคยไปแต่แบบดอนนี้บ่เคยไป
แคมป์ของที่เลิก
พูน
เคยไปมาด้วยนะ
หึงแล้ว ตั้งแต่มาเฮ็ดเวียกอีสวรรค์
แถวนี้นี่ยังไม่เคยมาจากเธอทุกคนเลยเดี๋ยวหายยางลิ้นถ่ายบรรยากาศ แถวแคมป์ของยามค่ำๆทุกคนเลย มันมีความสวยงามเลยทุกคน แบบ
มีความสวยงาม
<laughs> เดี๋ยวแบบมัน จักมันเป็นครั้งแรกของค่อยที่เคยเห็น หรือมันเป็นแบบมีเคยเห็นจากเธอนะมันก็เลยงาม
คนป่า
<laughs> เห็นว่าคนป้าบ่แต่เฮานะ
คนป่า
คนป้าไม่เคยหาเมืองว่าซะ
ไป
ไปเชิญนะ
หาเลาะซื้ออยู่ซื้อกิน
เราสิอยู่ซื้อกีฬา
แม่น
ป้าแต่งตัวเซ็กซี่แท้ เล็กแท้ ไปทุกคน เดี๋ยววันนี้ สิหาเลาะหาไปหาเลาะหาซื้ออยู่ซื้อกินก่อนนะเยอะเข้าเลยทุกคนเลย ลงพี่ลงพี่ บรรยากาศทุกคนเลยนะโคตรงามเลยทุกคนแต่เว้นหากำลังสิตกดินนะ
ว้าวเขาจะตกเบ็ดบ่
โอ้เขาตึกป่า บรรยากาศแคมของทุกคนเลย โดนโดน
ฟังไทยอยู่นั่นฟังไทย
สิเลยโดนตัวไปงานจะเชิงเลย
คุณ
แมนติ คือเหิงเหิงจังมาเท่านึงทุกคนเลยเดี๋ยวเฮากะเป็นบรรยากาศเดี๋ยวนะไม่ได้มาตาตาหึงแล้วนะ ไป
เหินแพ
หา เลาะลิ้น งามเนาะแถวนี้นะ
มันมีความสวยงาม
ครั้งแรกเลยทุกคนที่มาแบบนี้เป็นบุญตาเลย
น่ะ
<laughs> เนาะ เอานี่สุมาเนี่ยมีแต่ข้าวป้า
นี่ไปว่าพญานาคไง
เสร็จเลย ขอแบบนี้นะง่าย ครั้งแรก โอ้กกมาตานกระหลายเนาะแถวนี้นะ
อืม
บรรยากาศงามแท้เอามีแมส <laughs> นี่คน
ยังแดดฮ้อนอยู่ 4 โมง5
มัน
โมง
ยังแดดฮ้อนอยู่ได้คันแม่นอยู่ทางป่าจะค้ำนะทุกคนในประมาณนี้นะ
5 โมงเนาะ
อันแถวนี้พัด นี่ถือว่า ค้ำนะทุกคนเลย
คำๆแล้วมานั่งชิวๆวิว
คำๆแล้วมาหนังดีนี่เนาะ พอดีแล้วสามารถแต่กินข้าวก็ทุกคน สิไปหากินข้าวก็ทุกคนเลย ไปกินอยู่ที่ละเมยหยางเลย
นี่ไปไหว้พญานาคก็
ไปพญานาค
เอาเชื่อไหว้อยู่บนลงไว้อยู่
ไปซะ จะและเขาหายได้เบ็ดจะไว้ได้ <laughs> เขาหายได้วะ
โอ้ ยงามเด้ อยู่ไปไทยแล้ว <laughs> อยู่ห่างไปฝั่งไทยแล้ว
ฮะ อย่าไปล่ะ
แล้วก็มานี่ล่องเรือ
โอ้พญานาคง่ายทุกคน
เอามาพูด มาพูด
ฮะเ
ออกกำลังกายก็ได้ <laughs>
ต้นไหมเต้นไหม
เต้นเลย
เอาเต้นออกกำลังกายนะ
นี่เด้ โอเคเลย อยู่ได้ดูขึ้นมาทันที <laughs>
ฮะได้รู้ล่ะ เผาไป โอ้มาหาเราเปิดหูเปิดตาทุกคนเลย โอ้ตะเวนกำลังตกดินเลยนะกำลังสวยงามเลย ทำมั้ งามมั้
งาม
พี่คอยมาดู ไม่เห็นเลย
เห็นแต่แสงตะเวนเจ้ากระทัดนี้ตี้
โต อันจะมานั่งนี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
สบายดี
บายดี
ซื้อปะ
ชื่อนี่ปะ พักนะ หาซื้อในอยู่ในกินก่อนทุกคนเลยวันนี้กะ หาเลาะเบิ่งแนวกินก่อนทุกคนมันมีอาหารทะเลนะเยอะอาหารทะเลได้แต่ว่ามันบ่มีแค่นี้ พอละ รอละ ได้เผินนะ เต้นละ โย ขี่รถซิ่งล่ะฮะ แต่งตัวเซ็กซี่แต่ว่าวันนี้
เที่ยวเนาะ
ฮะ
ไปเที่ยวเนาะ
ไปเที่ยว เดี๋ยวถ้าเอาอันกินก่อนทุกคนเลย ว่าเยอะอาหารทะเลแต่ว่ามันบ่มีทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนนะ หาโลกเบิ่งหานใหม่ก่อน แล้ว ปุ้น
ฮะ
กินปุ้น
กินเลยกระปุ้นกินมั้
ไปเลยนะฮะนะ ทุกคนกำลังงามเลยนะ
วิวพอดีพอดีเนาะ
พอดีเนาะ งามทั้งคนงามทั้งวิว น่าซื้อไป
กินลูกซีน
กินไหม นั่งลง
โอ้หอนก่อน
หอนเลยเนาะ
แบบ ซื้อลูกซีน ไม้มันตกเลย
นี่ทุกคนอันกินกะ
<laughs>
เยอะอันแบบอาหารทะเลเลยทุกคนเลยแต่ว่ามันมีขายนะ
ยังบ่เห็นยังค่ะคราวนี้มาก
เพิ่งมาแรงเนาะ โอ้แคมคอ
เป็นกำลังโต๊ะ
กำลังต่อตา
ชิมบ้าง
เยอะผักเด้
กินดิ <laughs> แต่ว่าน้ำจิ้มเราแซ่บอะไร
สูตรเด็ดบ่ น้ำจิ้มสูตรเด็ดทุกคนไอ้คลิปกะ <laughs> มารอบนี้ก็ไม่ได้หาของมากินไปเลยนะ
มาหากินแหละนี่
มาหาเที่ยว ชมบรรยากาศแต่ซื้อทุกคนในรอบนี้ก็ เป็นบรรยากาศแบบมาเปิดหูเปิดตานะทุกคน
มากินลูกซีน้ำกันเด้อโอ้กินไหม
คำใหญ่ๆเลยนะครับ ครับเนาะ
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ กลางคืนไฟจะล่าแคมของ
ฝั่งนั้นน่าจะเป็นมุกดาหาร
ฝั่งไทย
ฝั่งไทยทุกคน ฟ้านี้ละเป็นฟ้าลาว ทั้งพุ้นละเป็นทั้งประเทศไทย
บรรยากาศงาม
กำลังงามทุกคนตะเวนกำลังตกดิน โอ้โห
บ่ได้หู
แซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บวะ
สุดยอดเลย
อ๋อของเจ้ามันจะกลับไป อร่อย
เอาได้ละมือ
ตัว
น้ำกัน
น้ำกันเด้อ ไปเรือลายจะเป็ดฮะวะทีเนาะ เรานักศึกษาลาย ไปครับ
บะหม่อนเหมือนกัน ตอบได้
ไปนักสอบแล้วไปนักสอบ
ชาวประมง
แม่นบ่ทราบประมงเลยคานาแม ปฏิจะอาบที่นู่นน้ำแล้ว
คำแล้ว
คำแล้วทุกคนเลยนี่กาซิโลหาซื้อแนวกิน กับที่พักนะทุกคนที่พักวะช่วงนี้อยู่ในป่าเด้เนาะ คือทำมา พัก3 มื้อทุกคนเลย มาพัก พักผ่อนนะ พักผ่อน3 มื้อเนาะ เต้นแล้วทางนี้ก็ เต้นตลอดแท้ ทำแล้วทุกคนเลยมาหาซื้อในยูในกินก่อนวันนี้
ถ้าเอาตามข้าวปุ้นพวกนั้นก็
จ้ามเพิ่นเห็นนี่ ตัวนี้นะจ้ามสีดำ
จ้ะ ซื้อไปเลย
เอารถ
เอาเลยไหม เอาวะ
เอาบ่ไปเถอะเลย
20,000เอาวะ
20,000
เอาต่ำอีก ได้ไปท่า ถ้ากินตำข้าวปุ้นทุกคนตำข้าวปุ้นอะไรต่าง
เจอแล้วนะ
จ้าง
มานะกินข้าวทุกคนเลยเด็ก มา
จิ้ม
จิ้มซีฟู้ดบ่จิ้มชาชม
อุ้ยอันนี้ผักหอมลาวนี่นะ
เห็นบ่
แต่ว่าเป็นผักชีไทย
นี่ได้ เอาผักหอมลาวก็คือผักหอมลาว มาทุกคนมากินข้าวก่อนนะ นี่มีข้าวด้วยข้าวแต่ข้าวปุ้น
โอ้ยลมหนาวเด้อ
หนาวเนาะ
แต่ว่าเห็นแต่คือฮ้อนแท้
เว้นนี่คือฮอนเนาะ ยามมันหนาวแล้วมันจะคัก <laughs> หนาวแล้วมันจะคัก มาทุกคน
เผ็ด
โอ้แซ่บบ่ซีมึงดู
น่าสิเผ็ด เด้อคำแรกแหกหมาก
ได้ คักยาเบา
หวาน
หวานล่ะ
มันเข้มข้นแฮง บ่คือแล้วจอยต่ำ <laughs> บ่คือแบบเมกแบบนี้ เอาลูกชิ้นนะมาจ้ะ
เยอะ
ลองแล้ว
จะได้กินอยู่บ่นี่ ไปตัดให้ได้เอาบ่งตัดให้ได้ โอเค ซื้อช้อนได้เลย
ป้อนมาแล้วมัน
นะจ้ะป้อนจ้ะ โน่เนาะ โอ้แซ่บเลยทุกคนนะ แซ่บเลยทุกคนนะ เพิ่งๆได้กินเท่านึงนะมันก็เลยแซ่บ
ปกติกินแต่แบบไหนอาหารป่าวะ
อาหารป้าหนูกระแตกันได้ทุกคน กินดูอยู่บ้าตัว อดใจรอเด้อทุกคนเด้อคนเลยจะเบิ่งคลิปขึ้นป้ากะประมาณ คลิปขั้นรายการประมาณ 6-7 คลิปก็ได้ทุกคนเลยหลายอยู่
ได้เอาน้ำเด้อ กินเป๊ปซี่ป่ะ
เด้อ เอาไปกินน้ำ
ซี่เย็นๆบ่ได้กินแบบบรรยากาศแบบนี้ได้อยู่ไทยกะ เคยกินแต่อยู่ในห้าง
<coughs> บ่ได้กินเนาะ
ตำข้าวปุ้นเผ็ดๆพี่น้อง นัวๆเข้มข้นแห้งบ่
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
เลี้ยงง่ายนะ
กินง่ายเด้ ดีแล้ว
มากที่สุดคือแกงหน่อไม้
มื้อนี้ก็เฮาป้า <coughs>
อยู่เลยติ
บ่เฮอไปอีกเด้
อืม
บ่เฮอไปเลยแหละทุกคนเลย คือมาอยู่เลยแล้วมันเนาะ โดยได้ไหม <laughs> คือมาอยู่เลยอ่ะ บ้านเกิดเพิ่นก็อยู่ประเทศไทยผู้ชายทุกคนนะ
อืม แซ่บ
เพิ่นมาดิ้นน้ำคอยนี่ก็เพิ่นก็กลับไทยอีกแล้วทุกคนเนี่ย มักเพิ่นมักผู้สาวไทยสำนักคอยกัน
สาวเมืองไทย
มักสาวเมืองไทยทุกคนเลย สาวเมืองลาวบ่มัก <laughs>
แล้วมักผู้สาวทำน้อย
มักผู้สาวไทย ผู้สาวไทยงาม
แซ่บ
ตรงเด้อ
ฮะ
ตรงนะ
เอามา บอกเขาสิพี่ว่า
แนว
เอา
ทุกคนโอ้คือดีแท้ว่าทุกคนมีผู้ป้อนมีผู้ไหน ครับก่อน
ป้อนเอง <laughs> ไม่ยุ่งเริ่มมาเลย
นุ่งลงมาล่ะ
หนาวปานนี้ก็นอนไปอยู่มานอนนะ
กินไหมใช่มัน
อ้าวชื่อๆ
เป็นอย่างนั้นเป็นข้าวๆใช่ไหม
<laughs> ข้าวไส้
กินสิ
วันนั้นบ่ข้าวอ่ะ
ไปเลยไปเลยนั่นนะ ฮะ
เหรอ
เริ่มมีข้าว
กระไส้
ใช่ละ <laughs> แรงตัวไปนอนใช่แล้ว
นอน แล้วข้างทางมันมีบ้านนอนทุกคน
ญาติพักเขาจะเจอมันนี้เนาะ
ข้าวมามากผักหอมไปเลยค่ะคันใส่ป่น
ใส่ป่นกับใส่ลายคิวนะ
ลองเบิ้งใส่
เรากินมึงดู
กิน กินเนี่ย หนึ่งสองสาม
แล้วบ่ แล้วบ่ ใส่หมูเบิ่ง
<laughs>
เป็น ที่หมู
คุยใจเนาะ
คำเลยทุกคนเลย
หลายจ้อยปลาทิมในหูหลาย
เขามาเมืองมันตั้งยุ่งหลายทุกคนนะกว่าอยู่ป่า
เบา
กินมันแล้วตำนะแซ่บ
ว้ายนี่
ตำแซ่บนะกินมันเด้อ
เออ
ตำนัวๆนะ ตำกับใส่มะกอกกับใส่มะเล่นทุกคนเอ้ยตำข้าวปุ้น
ตำข้าวเปียกข้าวปุ้น
เยอะข้าวซื้อได้จังกินทุกคน
<laughs> เมา
พอแต่ข้าวแล้วพอเยอะแซ่บแล้วทุกคนจะกิน
นี่
คำโตๆเล ย
แซ่บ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 
นางคือใส่แห้งเลย
คนงามเหมือนกันแบบนี้เลยเนาะ
น่าคือแห้งยองค่ะเนาะ โอ้ทุกคนเลยยามกับคำแห้งงามเฮ้ยตัวค่อยไปข้างหลังตัวนะเป็นแบบแดงแบบ
คิดว่าเฮางาม <laughs> ลงตัวเอง
คนก็งาม
แง้ม
เลยจะได้แฟนงามใส่สูทคอยไปจีบสาวเด้อทุกคนเด้อ ให้ผู้สาวมาจีบเอาเด้ คอยกะ คอยบ่ได้จีบได้ ผู้สาวได้มาจีบนะ
เหรอ แม่นปะ
โตแล้วมาจีบเฮาเนาะ เห็นแล้ววะ
สัตว์ท้องน้อย
ผู้สาวซัดทองน้อยเอา
<laughs> ตายละแกงหลาย
ยุ่งหลายเลย
<laughs> ว้าวอยู่ป่า
ยุ่งหลายเลยทุกคนกว้างอยู่ป่าแต่ว่ามันบ่จับเนาะ
โอ้ย ไปไป
ไปเขากินพอไปปะ
ไป
ยุ่งเลยทุกคนเลยเขากินพอไปเลาะยางเลาะมือเลย
ไปจ้า
ฮอดอยู่แล้ว ตัวนี้นะ
เออ
กินมั้ไข่ก็กินมั้
เออ
ข้าวเนาะ
เนี่ย
เป็นในอยู่ในจีน
ซื้ออันนี้เขาอยู่ไทยเรียกว่า
มอคคอน แมนดิ เอาเงินไป
บ่เป็นหยังเอาไว้
พอมั้
เออ
ไปทุกคน
หนาว
ยางกลับแล้วได้บ่านี่กลับไอ้ใช่
กลับไปที่พัก
กลับไปที่พักนะ มืดแล้วเนาะ
ได้ของกินมื้อนำ
มืดแล้ว
ค่ำมืดแล้ว
ติ้วฮะ
จับมือหมู่
เฮ้ยเจ้าเนาะ มืออยู่ดงอยู่ป่ากับมือ แบบเป็นแบบแข็งๆต่างกันนะเนาะ
มือนุ่มๆกับมือแข็งๆ
มือนุ่มๆ ไปทุกคน
ค่ำไปเลาะจนค่ำตั้งแต่ 4 โมง
แห้วแห้งแล้วทุกคนนี่แห้วแห้งแล้ว
ตาล่มบ่
ตาลม
เฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายอันนั้นนะถ่ายคลิปมานั้นเฮินแพดิ
เสียเด้อ
สวรรค์ เฮินแพเมืองฟ้าไปนั่งกินเบียร์บ่อุ๊ยเจ้าอีกแล้ว
เอาไปเลยกินเบอีละ
ไปของกินกลับบ้าน
เด้ทุกคน
กลับบ้าน
ซื้อมาหา ซื้อในอยู่ในกินทุกคน
ยางเลาะมันเป็นคล้ายๆคืองานวัดนะฮะ
ซื้อกลับ ไปกินแบบมัน มันยามมันเยอะช้ำดึกทุกคนเลยกลับไปกินอยู่ห้อง ยามมันเยอะตอนช้ำดึกนะเลยซื้อ
ซื้อไปไว้
เท่านี้บ่ น้ำเลยใช่
น้ำอยู่ในห้องก็มี
มีบ่
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งร้านแถวนั้นแล้วก็ซื้อเป๊ปซี่อยู่
มีกินฮอดดิ
หึ
กอดดิ
น่า
กอดช่วยเอซีบ้างเนี่ย กินฮอดปะ
คิดฮอด
<laughs> มืดแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวข้าวกะสีกลับไป ห้องเนาะ
ไป
ตาเนี่ยคือจะนอนนี่
ห่วยก็จะนอนแล้วเนาะ
จะนอนนะ
เดินทางมาเลย
เดินทางมามืดมือมืดเว้นบ่ เฮ้ยพี่เหลือเนี่ยนะท่าพนมบ่
อืม
แมนติ
แม่น
โอ้คอยเห็นฝั่งนั้นงามทุกคนในแบบแสงไฟสลานเลยนะตอนกลางคืน
สบายดีผู้บ่าวฝั่งไทย
<laughs> ปันเตา
ไป
โอ้ทุกคน
เดินทาง
คอยเห็นแบบมัน ฝั่งไทยนะคอยเห็นแบบแสงไฟสลานเลยนะ
แสงตะเวนจ้า ไป
ไปละมือละ
กลับบ้านกลับช่อง
กลับห้อง ไปทุกคนเดี๋ยวสิกลับห้องก่อนมานี่
ลมหนาวหนาว
ลมหนาวเนาะ
อยู่ไทยคือบ่หนาวปานนี้ เป็นจังไดฟังนั้นหนาวอยู่บ่
<laughs> ไม่หนาวได้หรอครับวะ เอาตอนตัวอยู่พูนไม่หนาววะ
เห็บบ่หนาว
โอ้สาวประเทศไทยมาอยู่ลาวนี่ หนาวเพิ่นว่านี่อยู่ลาวเนาะ
หนาวไหมหนาวแห้ง
ไปเชอะขอพร ขอพรพญา <laughs> เจอวัยรุ่นขอพรพญานาคทุกคน โอ้ เป็นนะกดคือปะ ไปพูดติ โอเค
ปรับความเฮาเลย
ทำกันมั้ง ถูก ทานพอดี ไปหนาวกลับ โอ้ใหญ่แห้งเนาะ ฮะทุกคน ขอกอดให้หายคิดถึงทุกคนเลย
<laughs> เห็นไอ้สิ
เห็นนะเนาะ
อีสายแล้วบ่
เห็นแล้ว เห็นนะทุกคนเลยเอากำไร
<laughs> เอาขึ้น
ไปทุกคนย่างกลับห้อง แฮวเฮอแฮวแห้งทุกคนมันล่มหนาว
แฮวเหอะ
แฮวเฮอ ไปทุกคนกลับห้อง
กลับห้องกลับ หนาวแล้ว
วาวเยิน วาวอยู่ดินให้ตอนดึกๆไปทุกคนเลย เพิ่นหนาวนะ
น้องเคย
หนาววะ นุ่งกัน
น้องเซ็กซี่โคตร
เซ็กซี่โพด นุ่งเซ็กซี่โพดแล้วพอหนาวแล้วทุกคนเลย
อื่นก่อนทุกคนอื่นแชร์คลิปใหม่ๆ
มื้ออื่นนี่เสื้อวอร์มมาเด้อ
<laughs> ส่งแขนยาวเสื้อแขนยาว
มื้ออื่นจะต้องแขนยาวแขนยาวยางเลาะแคมของนี่ก็คักได้ทุกคนเลย เหิงๆได้มาเทื่อนึงมันก็เลย
ปีนึงมั้ง
ปีนึง
<laughs>
มาปีนึงมาเทื่อนึงสวาทุกคนคอยนี่ไม่ได้เคยมานะ โตได้มาแต่ตาตอนมาเอ็นงานบ่
มาเฮ็ดงานสวรรค์แล้วไปหั่นไปนี่อยู่
อายุ
แต่เก่าพัดตอนมาเฮ็ดงานที่สวรรค์พัดแบบ บ่ได้คุยกันกับป้ามอนปานใดนะทุกคน
ท่านได้คุยบ่
ก็เลย
คุยละ
คุยแต่ยังแต่บ่ได้จริงจังนี่เลย
คุยละ อย่าพาอัน คลิปอันแบบนี้กับมิได้มีสาระไปเลยได้ทุกคนเลยเพราะว่า
มาฟ้าเบอร์กันเด้อ
มาเที่ยวทุกคนเป็นบรรยากาศนะอันคือเฮากะ เว้ามีเอ็ดคลิปผัดทุกคนผัดคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเอ็ดนะเฮาก็เลยเอ็ดถ่ายให้เบิ่งทุกคนในคลิปเนี่ยเลิกกะถ่ายให้เบิ่งนะ
เดี๋ยว มาอัน
ถ่ายให้เบิ่งคุณเนี่ยเนาะ
บ้านสาวหมู่มากะ
เห็นเลย
เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนี่เด้อ
เบิ่ง
กะเฮ็ดไปแบบนี้นะทุกคนเออบ่ได้มือบ้านเดียวบ่ได้ฮอดบ้าน
มีเพิ่นมีได้มือฮอดบ้านเด้เพิ่นเป็นสาวไทยแล้วเด้ทุกคนเพิ่นมีมือฮอดบ้านนะ
โห ก็ส่ำบ้านเฮาเลยนี่ ฮอดสวรรค์แล้วก็ส่ำบ้านเฮาแหละ
แม่เนาะ เพิ่นเว้าซ้ำบ้านแล้วไปเฮากะสิย่างมือ
เอ๊ะ
บ่อนนอนบ่อนเช้าเฮา โอ
ถือดีๆติ้ล่ะ
ยลืมเพิ่นมันวับมันวับ
<laughs>
มันวับมันวับ <laughs> เกือบไม่ได้กินนี่ ไปทุกคน กลับห้อง
อันนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นเธอ
นี่ได้
ชูโม่
ซูโม่
อ่ะ
อ๋อคนจีนคน
ปั้นติดไอ้นะไปซื้อน้ำเลยเอาไม่เงินอยู่นี่ปะ
นี่นะครับทุกคนนี่คือบอนพักเขานะครับพักที่โรงแรม
เดี๋ยวกินโง่
เราพักที่โรงแรมนะครับทุกคน มาพักคืนนี้เราก็มาพักที่โรงแรมนะครับ ฮะ
กุ้ยสวรรค์
อาโกยสวรรค์ หาบอนพัก บอนนอนทุกคนเลย
แม่งมอง
มาฮอดบอนพักแล้วทุกคน มาหาซื้อ แนวกินไว้กินก่อนนะ
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำทุกคน ซื้อน้ำไว้กินทุกคน เอาเลอะเอาหน่อยไหม
เลือกเรื่องกุญแจ
อ๋อซื้อลอกแล้วเนาะ อันนี้พ่อถึงเห็นผิดกัน
กูเปิดจะซื้อวะ
อืม
บ่หลอกหากระแจอยู่ใน
ฮะ
บ่หลอกหากระแจอยู่ในคนละวันหรอก
เออคืออันนั้น
อันนี้เอาปะ
เอาลง
สติง เอา
ได้ละเอา
เอาน้ำส้ม เอา
อ่ะโอเค ซื้อในกินในกินทุกคนนะ
35ให้เราทอนให้รถข้างใน อยู่บนเคาน์เตอร์ให้เราทอนให้รถ
เอาทุกคน อันไปซื้อในยูในกินมาแล้วกันซื้อได้
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำทุกคนเลย เอาและคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรทุกคนเลยหาเลาะแคมของถ่ายบรรยากาศยามค่ำๆให้เบิ่งทุกคนเอาเดี๋ยววันนี้เฮาก็สิได้พักผ่อนก่อนทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิไปสิเลิกก็ว่ากันใหม่ทุกคนเลยเอาคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ก่อนทุกคน
บ๊ายบาย
ไปละ ไปละไปสิเลิก
พักผ่อนจ้า